1ลบ3ส่วน27จะเป็น24ส่วน27 a เท่ากับ4ส่วน27โอเค งงปะ งงตรงไหนครับ อ่ะงงตรงนี้ ตรงนี้ งงตรงไหนเอ่ยตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ1 2 3 4หรือ5คนที่งงเมื่อกี้งงตรงไหน5 5เฮ้ย ว่านี่ไง โอเคโทษโทษโทษ ดูนะ นี่กับ A เหมือนกันป่ะ อันนี้ A คือสี่เหลี่ยมลบไซน์สี่เหลี่ยมหารด้วยสี่เหลี่ยมกำลังสาม นี่ก็เป็นสี่เหลี่ยมลบไซน์สี่เหลี่ยมหารด้วยสี่เหลี่ยมกำลังสามเหมือนกัน ยังงงไหม งงเปล่า ไม่งงนะ โอเค ทีนี้ A จะเท่ากับเศษ1ส่วน6ต้องตัดเลขให้ดูว่า นี่6 1 1 1 1ส่วน6มีปัญหาไหมเอ่ยข้อนี้ ฮะ27เป็นไงโอเค อ่ะนี่คือ27ส่วน27ป่ะลบ3 1 a เหมือนกัน a เหมือนกันย้ายข้างไปลบ ให้เป็น1ลบเศษ3ส่วน27 1ก็เป็น27ส่วน27เนี่ยก็เป็น27ลบ3หารด้วย27ซึ่งก็คืออีนี่24ส่วน27งงป่ะ ยังงงป่ะครับ ยังงงอีกป่ะ โอเคนะใครมีปัญหาป่ะครับ มีปัญหาไหม อ๋อโอเค เดี๋ยวดูโพยแป๊บนึง อ่ะมาดูข้อคล้ายๆกันนะคล้ายๆกันอีกข้อหนึ่ง โอ้ ดูนี่ดูนี่ อีกข้อนึงครับลิมิตข้อสุดท้ายของวัน ข้อนี้ก็ยังเป็นโจทย์สไตล์เดิมๆเพราะเราคิดเลยว่าเป็นไซน์สี่เหลี่ยมส่วนสี่เหลี่ยมเลยไม่ได้ ข้อนี้เรา ไซน์ x ส่วน x กำลัง3ลบ2เฮ้ยลบ cos หารด้วย x กำลัง2นะ ทีนี้เราไม่สามารถทำเป็น sin x ส่วน x เลยใน step เดียว แล้วก็เนี่ยวิธีสิ้นคิดนะคุณน้อง อย่างที่เห็น2ข้อวิธีนี้ก็วิธีสิ้นคิดทำเหมือนเดิม แต่เราต้องมาจัดให้เป็น ส่วนเดียวกันก่อน ได้เป็นลิมิต x เข้าหา0 sin x ลบ x cos x หารด้วย x กำลัง3เนี่ยปะข้างล่างเป็นส่วนเดียวกันแล้วน้องก็เปลี่ยน x เป็น 3t ตามเดิม แล้วทำไป จะให้ทำให้ดูวะ ควรจะ โอเคงั้นก็ยังทำ ให้ x เท่ากับ 3t วันลิมิต t จะเข้าหาอะไรครับ t เข้าหา0นะ เราที่ล้านแปด t เข้าหา0นะ sin 3t ลบ 3t cos 3t หารด้วย 3t กำลัง3โอเค น้องข้างหลังจดทันนะครับ ทันนะ ทีนี้เหมือนเดิม sin 3a เท่ากับ3 sin a ลบ4 sin กำลัง 3a เช่นกัน cos 3a เอา4มาข้างหน้า cos ขึ้นมา3ลบ3 cos a เห็นปะจำไม่ยากสลับกำลัง3กับ4กำลัง1กับ3พวกเนี้ยมั่วๆง่ายๆ หรือไม่ง่ายก็ท่องๆแล้วกันนะครับเผื่อฟลุกออกมาสักข้อ ทีนี้ทำไง ก็เป็นลิมิต t เข้าหา0 sin 3t เป็น3 sin t ลบ4 sin กำลัง 3t ลบ 3t คูณ4 cos กำลัง 3t เป็น ลบ 12t cos กำลัง 3t โอเคลบ3คูณลบ3เป็น บวก 9t cos t อันด้วยก้อนเดิม อ่ะ งงปะ โอเคนะไม่มีใครงงนะครับ ทีนี้มาดูต่อว่า อะไร ว่า อ่ะ ทีนี้มาดูข้างบนนะดูเฉพาะข้างบนนะครับข้างล่างเป็น27เหมือนเดิมโอเคผ่าน นี่ทิ้งไว้ไกลๆลบ4ไซน์ โอเคนี่ทิ้งไว้ไกลๆเพราะมันเป็นไซน์กำลัง3เข้ารูปแบบที่เราต้องการแล้วนะ เอาไปไกลๆต่อมาเราก็มามองต่อว่า ดูโจทย์นะดูโจทย์ เราพยายามทำมันให้ได้เป็นโจทย์ให้ได้ นะ โอ้ยโอ้ย สดสด นี่ไปแล้ว โจทย์คือ sin ลบ x cos งั้นจะต้องเป็น สมมุตินะ ข้อนี้เหมือนพี่ทำโพยหายมันพี่จะมั่วละ ไม่ใช่ นี่หว่า <laughs> ดูเอาจริงนะเมื่อกี้มุกเงียบๆ อ่ะนึกออกแล้ว นึกออกแล้ว ผิดมั่ว3 sin t บวก 9t cos t อ่ะ เหลือ3ก้อนนะเหลือ3พจน์เรามาดูกันว่าทำไงต่อดี